แมนยูเก็บ 3 แต้ม อยู่อันดับ 4 ในศึกยูโรปาลีก รักษา Top 8 ต่อไป แต่เกมสุดท้ายยังไงก็ต้องเน้นให้ชนะไว้ก่อน ส่วนแอนโทนีจะบินไปเซบียาเพื่อร่วมทีมเรอัล เบติสคืนนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ถือว่าเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ ถึงแม้ครับจะเกือบเสมอไปแล้วก็ตาม ทีมเราเนี่ยขึ้นนำก่อนจากการปัดเข้าประตูตัวเองของแจ็คบัตแลนด์ผู้รักษาประตูของเรนเจอร์ แต่ช่วงท้ายก่อนจบเกม เราดันมาโดนตีเสมอนี่แหละ ยังดีที่บรูโน่ทำประตูชัย 2-1 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้สำเร็จ เลยทำให้ทีมเราเนี่ยเก็บ 3 แต้มได้ และอยู่อันดับ 4 ของยูโรปาลีก จากที่เสมอ 3 นัดแรก สู่การเก็บชัย 4 นัดรวดนะฮะ ถือว่าไม่แย่เลย แล้วก็ยังไม่แพ้ใครในรายการนี้ด้วยนะครับ ทีมเราต้องพยายามรักษา Top 8 ไว้ให้ได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเล่นเพย์ออฟให้เหนื่อย นัดหน้านัดสุดท้ายครับ ยังไงก็ยังต้องเน้นอยู่เหมือนเดิมเนาะ ต้องชนะครับเพราะว่าคู่แข่งของเราไม่ได้อันดับต่างจากเรามาก คือถ้าเราพลาดแพ้เนี่ยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ร่วงลงไปเอง เพราะฉะนั้นเราต้องชนะครับผม ถ้าใครได้ฟังไลฟ์เมื่อคืนเนาะ เมื่อวานนี้แหละ ผมพูดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าทีมเราเนี่ยจะต้องหวังถ้วยนี้เท่านั้น คือถ้าทีมเราต้องการจะไปเล่นยูฟ่าอีกครั้ง ถ้วยนี้แหละ คือโอกาสจริงๆ เพราะในลีกเนี่ย โอ้โห พรีเมียร์ลีกนี่อย่าไปคิดเลยฮะ มันยากมากนะ ที่เราจะกลับ ขึ้นไปติด top 4 top 5 top 6 อะไรแบบเนี้ย มันยากมากจริงๆ อย่างน้อยก็รักษาไม่ให้ตกชั้นก็พอนะครับ ส่วนยูโรป้าเนี่ย คือถ้วยที่ต้องเน้นเลยแหละ จะต้องไปถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้และคว้าแชมป์มาครองให้ได้ หวังว่าจะทำให้แฟนบอลอย่างพวกเราเนี่ยชื่นใจกันได้บ้างนะครับ ในฤดูกาลนี้ หลังจากเป็นฤดูกาลที่บอกเลยนะ ว่าดูบอลแล้วไม่มีความสุขหนักกว่าปีที่แล้วอีก โอ้โห ปีก่อนว่าแย่แล้วนะฮะ ปีนี้หนักกว่า หวังว่าจริงๆนะว่าแมนยูจะทำเพื่อแฟนบอลได้นะครับ 2 เกมที่ผ่านมาครับ แอนโทนีเนี่ยยังคงมีชื่อเป็นตัวสำรองเนาะ จนหลายคนเริ่มสงสัยครับว่าสุดท้ายจะไปเรอัลเบติสจริงไหม ล่าสุดวันนี้นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน Here we go แอนโทนีจะเดินทางไปเซบียาครับ คืนนี้เพื่อร่วมทีมเรอัลเบติสนะครับ เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว โดยจะปล่อยยืมจนถึงเดือนมิถุนายน และไม่มีเงื่อนไขเรียกตัวกลับนะฮะ สำหรับค่าเหนื่อยเนี่ยก็จะมีการแบ่งจ่ายระหว่าง 2 ทีม ตอนนี้เนี่ยแมนยูกำลังเจรจากับเลเช่นะฮะ เพื่อคว้าตัวแพทริค ดอร์กูเข้ามานะฮะ อีกหนึ่งข่าวและการอัปเดตให้เล็กๆน้อยๆเนาะก็คืออเลฮานโดร การ์นาโช่นะครับซึ่งก็มีหลายๆคนก็มองว่าเมื่อคืนนี้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหรือเปล่านะฮะหลังจากที่ เชลซีอาจจะเป็นทีมที่ยื่นข้อเสนอ เพื่อซื้อตัวเขานั่นเองอันนี้ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะก็เริ่มมีกระแสข่าวมาบ้างแล้ว แต่ก็หวังว่าจะยัง ได้อยู่กับทีมแล้วกันผมยังอยากให้เขาอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลเนาะแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีแต่ถ้าสมมติว่าตัวเลขมันถึงตัวเลขมันได้แล้วจะทำเพื่อธุรกิจอะฮะทำเพื่อกฎการเงินอันนี้ก็ จะบอกว่าเข้าใจได้ก็ได้แหละฮะยังไงก็ต้องรอดูตามสถานการณ์ติดตามข่าวกันอีกทีนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ฮะคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ